สวัสดีครับผมหมอเสรีนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องของ ท้องนอกมดลูกนะครับ ก็คือมีคนไข้รายหนึ่งอายุ ยี่สิบสอง ปีเองอะนะครับ ก็ยังเรียนหนังสืออยู่นะยังเรียน เรียนอยู่นะครับ ก็กำลังจะจบแล้ว นะน่าจะเรียนระดับมหาวิทยาลัยหรือว่า พวก พวกพวกพาณิชย์อะไรต่างๆนะ ก็ปวดท้องมาโรงพยาบาลทางด้าน หมอทางด้านอื่นเนี่ยเขาก็ ตรวจเขาก็ส่ง ส่งเขาเรียกว่าส่งตรวจปัสสาวะเป็นรูทีนนะเป็นเป็นเป็นปกติเลยว่า ในวัยเจริญพันธุ์เนี่ยเราอย่าไป นึกว่าคนไข้จะไม่ท้อง นะ เพราะปัจจุบันเนี่ย คนไข้คนเราเนี่ยหญิงชายเนี่ยเขามีชีวิตคู่ตั้งแต่ยังไม่ บรรลุนิติภาวะแล้วนะ ตอนนี้คนนี้ก็ มีประวัติก็คือเขาเมนมาทุกเดือนนะ เมนมาครั้งสุดท้ายเนี่ยก็คือช่วงเนี้ยสองสามวันมาเนี้ยเริ่มเมนมาแล้วก็ปวดปวดท้องมาสองวัน นะ แล้วก็ เออ แล้วก็เดือนเดือนก่อนหน้านั้นก็ประมาณประมาณเดือนครึ่งนะเขาก็มีมีมีประจำเดือนนะครับ สามสี่วันนะแล้วก็เดือนก่อนหน้านั้น นะ ก็ประมาณหนึ่งเดือนเหมือนกันมีประจำเดือน นะ ตอนนี้เดือนหลังๆนี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงปัญหาอะไรเพราะว่าคนไข้เนี่ยหลังมีเพศสัมพันธ์แล้วเนี่ยผู้ชายเนี่ยจะหลังนอกแต่ว่ามีในเดือน เดือนเดือนก่อนหน้านั้นสองเดือนเนี่ยประมาณเดือนครึ่งสองเดือนเนี่ยก็มีเพศสัมพันธ์แล้วปรากฏว่า เขาเรียกว่า ไม่ทันได้ปล่อยข้างนอกนะฮะก็ ก็เลย กินยาเขาเรียกว่ากินยาคุมฉุกเฉินนะฮะ กินยาคุมฉุกเฉินแล้วก็ คนไข้ก็ คิดว่าคงไม่เป็นไรพอหลังจากนั้นก็ยังมีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอ โดยโดยโดยหลังข้างนอกนะฮะ แต่ว่าในใจผมเนี่ยผมเจอเคสพวกนี้ประจำคือเคสที่ เขาเรียกว่า ใช้ ยาคุมฉุกเฉิน นะเพราะยาคุมฉุกเฉินเนี่ยมันเป็น high dose progesterone คือคือโปรเจสเตอโรนกับเอสโตรเจนเนี่ยมันมีฤทธิ์ต่างกัน โปรเจสเตอโรนทำให้การเคลื่อนไหวของตัวท่อนำไข่เนี่ยช้า เพราะฉะนั้น เวลาตั้งครรภ์เนี่ย ใช่ไหมฮะพอไข่ตกตั้งครรภ์ มันเคลื่อนไหวช้าก็อาจจะฝังตัวที่ท่อนำไข่ ไปเลยนะแต่ว่าเรื่องนี้เคยเป็นไปเข้าอะไรนะ ไอ้พูดเรื่องจริงต้องบอกอะไรเลยอะไรของเขานะฮะ แล้วก็ไปทบทวนจากงานวิจัยของต่างประเทศบอกไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับยาคุมฉุกเฉิน แต่ผมจะบอกให้ผมเจอเยอะแยะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งเหล่านี้ เราอย่าไปฟังมาก นะฮะ แล้วก็อย่างหนึ่งพอเวลาเปลี่ยนไป อะไรเกิดขึ้นคือทำวิจัยใหม่ บอกว่าใช่ <laughs> นะอันนี้แต่เราไม่ต้องไปรอถึงขนาดนั้น คนนี้เนี่ยพอเราตรวจปั๊บ เราเจาะเลือดส่งค่าเบต้า ซี จี ผลเลือดยังไม่มาเพราะว่าเรากะว่าประมาณ ถ้าหกสัปดาห์ก็สามหมื่นกว่า นะ แต่ว่าพอดีดึกละ แล้วก็จะเที่ยงคืนแล้วเราก็เลยขอดูอัลตราซาวด์เลย ผ่านทางช่องคลอดปรากฏว่าโอ้โห มีเลือดอยู่ในท้องเยอะพอสมควร ตูดในเตยโพรงมดลูกในเยื่อบุมดลูกยังหนาอยู่แต่หนาประมาณหนึ่งเซนปกติถ้าเกิดว่าเราตั้งครรภ์ก็จะฟอร์มเป็นถุง ถ้าห้าสัปดาห์ก็จะประมาณขนาด ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า เซนแต่คนนี้ไม่มีเลยเยื่อบุมดลูกหนาหนานิดหน่อยประมาณหนึ่งเซน ใช่ไหมฮะแล้วก็คนไข้บอกว่า มันไม่ค่อยปวดมากแล้วตอนนี้ปวดเมื่อสองวันที่แล้วจริงๆสองวันที่แล้วน่าจะมีการมีเลือดออกแล้วก็ มีก้อนเลือดไปอุด จุดที่เลือดออกเนี่ย คนไข้ยังเดินได้อยู่ปัสสาวะเลยได้ดีเราก็บอกว่า เลือดในท้องนี่มันเยอะนะ ประมาณห้าร้อยถึงพันนะนะเพราะฉะนั้นก็ต้องผ่าตัด นะแต่ว่าในเอกชนนี่ค่อนข้างจะแพงนิดหน่อย การผ่าตัดแบบเปิดหน้าท้องกับการผ่าตัดเจาะสองกล้องเนี่ยมันราคาพอๆกัน ก็ราคาสองกล้องเป็นราคาแพ็กเกจ ราคาผ่าตัดผ่านหน้าท้องเป็นราคาแบบไม่เป็นแพ็กเกจเพราะฉะนั้นพอไม่เหมาจ่ายปั๊บราคามันจะแพงดีไม่ดีแพงกว่า เราก็เลยเซ็ตแต่ปรากฏว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดก็ต้องเจาะเลือดโควิด ถ้าคนไข้อยู่ในภาวะที่ช็อกเราต้องผ่าตัดเลย นะแล้วก็ไม่สามารถผ่าตัดด้วยกล้องได้ แต่คนนี้ ตอนที่ตรวจภายในผมไม่ตรวจภายในเลยเพราะการตรวจภายในมันจะมีการกดตรงหน้าท้องกับตรงตรงมือ เพราะเราดูจากอุลตราซาวด์เนี่ยมันเห็นก้อนละก้อนประมาณสามเซนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรากดปั๊บก้อนแตกปั๊บเลือดจะออกมาแล้วคนไข้ช็อกทันทีเราก็ไม่กดเลยเรารู้แล้วว่าท้องนอกมดลูก เราให้คนไข้นอนพักนิ่งๆแล้วก็เซตผ่าตัดไปนะ ก็เกิดความ ปัญหานิดหนึ่งเพราะว่าคนไข้เนี่ยยังไม่ยังไม่ได้เจาะโคเอ้ยโควิดเนี่ยยังไม่ผลยังไม่ออก ต้องรอผลโควิดออกก่อนเพราะว่าถ้าเกิด ออกผลโควิดออกเนี่ยมันจะกระจายไปทั้งทุกคน แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่งั้นก็เจาะหลังแล้วก็ผ่าตัดเฉพาะหน้าท้อง เพราะว่า การการผ่าตัดด้วยกล้องต้องใส่ท่อช่วยท่อเข้าไปท่อหายใจแล้วก็ แล้วก็เพราะว่าเวลาเราใส่ลมเข้าไปในท้องเนี่ยมันจะดันกระบังลมคือใต้ชายโครงทำให้คนไข้เนี่ยหายใจไม่ได้ถ้าเราเจาะหลังอย่างเดียวคนไข้อาจจะ อาจจะแย่เลยอาจจะถึงขั้น แบบ หายใจไม่ออกช็อกเสียชีวิตไปก็ได้เราก็ไม่เอาดีกว่า ก็โอเคตกลงกันว่ามาผ่าตัดตอนเช้า คนไข้ยัง stable อยู่นะฮะเธอไม่ stable เราผ่าตัดด้วย stable หมายความว่าเสถียร ไอ้ความดันกับ กับหัวใจเต้นเนี่ยปกตินะแต่คนไข้นี่มีปัญหาว่า ไอ้ความเข้มข้นของเลือดเนี่ย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เราก็มาดูเอ๊ะทำไมคนไข้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำไมคนไข้ถึงอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะ แบบไม่มีปัญหาเลยเลย stable มากเลย แต่นั่นก็เพราะว่าคนไข้เนี่ยเป็นทาลัสซีเมียแฝง นะเพราะฉะนั้นคนไข้ก็มีความเคยชินกับ กับเลือดจางอยู่บ้างนะถึงแม้เลือดจะออกไปพอสมควรแต่เขาก็ยัง มีความเคยชินร่างกายเขาไม่ตอบสนองแบบรุนแรงเหมือนเหมือนเหมือนกับชาวบ้านทั่วไป นะ พอถึงตอนเช้าพอเราเจาะเข้าไปปั๊บก็ไม่มีอะไรเลือดเต็มท้อง เราก็ดูดเลือดก่อนอย่างอื่นเอาไว้ทีหลังดูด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 จนแล้วเราก็สามารถที่จะเจาะได้นะสองสองสองตำแหน่งแล้วเราก็ จี้หยุดเลือดที่ตรงขั้ว ของท่อนำไข่กับจี้หยุดเลือดตรง เขาเรียกว่าระหว่าง ตัวที่นำเลือดมาเลี้ยงจากด้านข้าง นะ infundibulopelvic ligament ตรงนั้นที่เลือดเข้ามาที่ท่อนำไข่แล้วก็จี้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  แล้วก็ดูดเลือดพอเราจี้หยุดเลือดได้เราดูดเลือดอย่างเดียวดูดเลือดล้างอย่างเดียวพอดีผู้ช่วยยังไม่มาดูดเลือดล้างอย่างเดียว ล้างทุกแห่ง นะเพราะเวลาผ่าตัดมันไม่ยากละพอเราหยุดตำแหน่งเลือดออกแล้ว จากนั้นเราก็ค่อยๆตัดท่อนำไข่ ทิ้งไป นะในสมัยอดีตผมเคย ทำตาม อันนี้ วิจัยวิจัยก็บอกโอ้ยผ่าตัดนะจะต้องทำ sewing gauze sewing gauze แปลว่าเหลือรูไว้ นะให้ให้ให้ท่อนำไข่เราคือเรากรีดที่ผิวของท่อทางด้านบนเหมือนกับท่อน้ำแตกแล้วเราแปะแล้วเราก็เปิดรูไว้ เดี๋ยวร่างกายเราจะสมานแล้วก็ไม่มีปัญหา ที่ไหนได้คนไข้เกิด ectopic ซ้ำ อันนี้จึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง นะ ทฤษฎีเนี่ยมันบอกอย่างหนึ่งแต่วิธีการปฏิบัติเนี่ย เราไม่ต้องเชื่อทุกอย่าง นะ เราทำมาต้องแม่งเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีทฤษฎี มันก็เหมาะสำหรับในบางเคส คือคนที่เขาเขียนเนี่ยเขาเขาเขารู้ แต่คนที่ปฏิบัติเนี่ยไม่ค่อยรู้หรอก คือเขาต้องเขียนบอกว่าหนึ่งก็คือมันมันมันมีที่มันมีแนวของมัน ถ้ามันถ้าเกิดว่าไอ้ตัวตัวตัว ตัวอ่อนเนี่ยเกาะไม่ลึกมากเนี่ยการทำ salpingos หรือว่าการเปิดผิวแล้วก็ดูดเอาตัว ตัวการตั้งครรภ์แล้วก็ทิ้งไปแล้วก็ปล่อยให้มันรักษาตัวมันเองท่อน้ำไข่มันจะกลับมาปกติ แต่ส่วนใหญ่คนไข้ที่มาถึงเราเนี่ย ปรากฏว่ามักจะ แตก เราไม่สามารถทำได้ หรือว่ามันกินลึกเกินไป เพราะฉะนั้นใครที่จะรักษาท่อน้ำไข่ ไม่ต้องไปมองเลย ไม่ควรทำ เพราะไม่งั้นจะเกิดการเขาเรียกว่า ท้องนอกมดลูกซ้ำ ซึ่งเคสนั้นเป็นตัวอย่าง หลังจากนั้นเป็นต้นมาผมไม่ไม่ทำละ ทฤษฎีทฤษฎีอะไรไม่ทำ นะฮะตอนนั้นเราก็อาศัยพี่เขา แบบตอนนั้นเราผ่าตัดไม่ค่อยเป็น <laughs> นะเมื่อสัก สิบห้าปีก่อน ก็เป็นอันว่าเรื่องท้องนอกมดลูกประการที่หนึ่งเราผ่าตัดด้วยกล้อง เหมาะสมที่สุดนะครับ อย่างอื่นเราไม่ต้องไป สนใจแล้วก็หลังผ่าตัดก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ